สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับใครๆก็เข้าครัวนะครับวันนี้ผมอยู่คนเดียวแต่เรายังคงทำพิซซ่ากันอยู่นะครับวันนี้เราจะใช้ไม่ใช่ใช้สิวันนี้เราจะทำพิซซ่าฮาวายเอียนกันนะครับผมเชื่อว่าเป็นหน้าโปรดของใครหลายๆคนนะครับมาดูส่วนผสมวันนี้กันเลยครับผม โอเคครับคุณผู้ชมอย่างแรกวันนี้แป้งพิซซ่าอาจจะดูแปลกตาไปนิดนึงวันนี้นะครับผมเอาใจคนที่ขี้เกียจปั้นโดผมใช้แป้งแบบสำเร็จนะครับมันสำเร็จรูปมาเลยเป็นแผ่นอย่างนี้นะครับดังนั้นแป้งที่ได้เนี่ยมันจะเป็นค่อนข้างหนานุ่มนิดนึงไม่ใช่บางกรอบเหมือนทุกทีที่เราทำแบบถ้าเป็นโดสูตรของผมนะครับมันจะเป็นบางกรอบอันนี้เราจะออกหนานุ่มนิดนึงน่าจะเข้ากันได้ดีกับฮาวายเอียนแน่นอนนะครับผมเรามีพริกหวานนะครับ3สีนะครับมีมอสซาเรลล่าเช่นเคยนะครับ ฮาวายเอียนต้องมีสับปะรดคุณผู้ชมถ้าคุณผู้ชมชอบกลิ่นหอมๆของสับปะรดแบบไม่ไหม้นิดๆบาร์บีคิวหน่อยๆนะเอาไป grill หรือว่าเอาไปย่างให้มันแบบมีติดไหม้นิดนึงก็ได้แต่อันนี้ผมไม่ซีเรียสตรงนั้น ผมมีซอสมะเขือเทศที่จะเอามาทานะครับเป็นผมเรียกมันว่าซอสพิซซ่าแล้วกันนะครับผมมีออริกาโนมีแฮมนะต้องมีแฮมแล้วก็มีเนยขาวเอามาทาภาชนะนิดหน่อยนะครับโอเคมาดูวิธีเลยครับ โอเคครับคุณผู้ชมเรามาเตรียมตัวแป้งพิซซ่ากันเลยอันเนี้ยมันสำเร็จมาแล้วนะครับอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเขาอบมานิดนึงแล้วดังนั้นมันเป็นฟอร์มคล้ายๆขนมปังนะครับดังนั้นเราจะไม่ซีเรียสกับตัวแป้งเท่ากับบางกรอบที่เราปั้นเป็นโดนะครับเราจะเอามาคลึง นะครับให้มัน แบนลง นิดนึงนะครับอย่าไปฝืนมันมากนะครับค่อยๆค่อยๆกดนิดนึงให้มันเรียบลงนิดนึงมันอาจจะดูแตกๆได้บ้างไม่เป็นไรครับไม่ซีเรียส เพราะเดี๋ยวเราเอาเข้าไปอบ โอเคนี่เรารีดเอาอากาศที่อยู่ด้านในออกคุณผู้ชม เห็นไหมครับมันจะได้ยินเสียงซุกเซ็กซุกเซ็กซุกเซ็กนะครับเป็นอากาศ เอามือกดตบตบ ตบไปได้อย่างนี้เลยครับคุณผู้ชม นี่อีกด้านหนึ่ง ด้านนี้เขาไม่ได้สัมผัสไฟโดยตรงมันก็เลยจะดูขาวๆนิดนึง ก็กดลงไปให้มันแบนๆนะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะพองเกินไป โอเคครับคุณผู้ชมนี่ผมจับโยนลงถาดดื้อๆเลยเพราะว่าเราไม่ต้องซีเรียสอะไรมากนะนี่ผมก็เหมือนเดิมอันนี้ใช้ตบอย่างธรรมดาไม่ได้แล้วเราต้องจิ้มมันนะเพราะว่ามันหนา จิ้มครับเวลาทำของพวกอบๆครับยังไงก็แนะนำให้จิ้มนะ โอเคจิ้มเสร็จเรียบร้อยซอสมะเขือเทศอยู่ไหน ทาเลยคุณผู้ชม โอเคครับ ฟืดฟืดฟืดทาเข้าไป ไปทั่วๆนะฮะ อันนี้มันจะสะดวกมากเลยอ่ะหน้าแบบเวลาเราใช้แป้งสำเร็จนะคุณผู้ชมที่แบบ ไม่ค่อยมีเวลาจะทำ แป้งเองในครัวหรือว่าขี้เกียจก็แล้วแต่นะฮะก็ได้แต่ว่าทีนี้เนี่ย ไม่รู้สิผมกล้าพูดว่าแป้งที่เราทำเองสูตรของเราที่เราให้ไปเนี่ย ผมอยากให้คุณผู้ชมลองทั้งสองแบบแล้วคุณผู้ชมจะได้คำตอบว่าแบบไหนเหมาะกับคุณผู้ชมที่สุดเลอะหน่อยก็ไม่เป็นไร ประมาณนี้นะครับเสร็จแล้วผม โรย พริกหวาน รอบๆผมหั่นเป็นแว่นๆนะฮะ เป็นแว่นๆไปเลยประมาณนี้ อันนี้จะเป็นพิซซ่า อ้วนไส้นิดนึงนะฮะสีสันจะ สุดๆอ่ะก็หึมเลย นี่แดงเหลืองเขียวเป็นไฟจราจร เสร็จแล้ว ผมมีสับปะรด โรยไปทั่วๆฮาวายเอียนต้องมีสับปะรด นี่ เดี๋ยวเราโรยเพิ่มนะตอนนี้ลงไปก่อนชั้นหนึ่ง เสร็จแล้วแฮมครับแฮมผมหั่นมาเป็นสไลด์เส้นๆคุณผู้ชมให้มันดูเปอะๆไปเลยทั่วๆแฮมเอาไปเลยอย่าไปยั้ง ประมาณนี้นะครับ ตามใจชอบเลยคุณผู้ชมลงไปเลยครับ แล้วก็ผม ชอบสับปะรดผมโรยเพิ่มอีก ฮาวายเอียนมันต้องหนักสับปะรดนิดนึงแต่ทีนี้เนี่ยคุณผู้ชมต้องระวังนะสับปะรดน้ำมันเยอะเวลาอบเนี่ยต้องร้อนจัดจริงๆแล้วถ้าเกิดว่า ใส่สับปะรดที่มีน้ำฉ่ำๆอย่างเงี้ยเยอะนะมันต้องใช้เวลานิดนึง เสร็จแล้ว เช่นเคย มอสซาเรลล่าโรยเลยครับ อย่างนี้เลยคุณผู้ชมอย่างนี้เลย ใส่หมดเลย โอเคครับ เช่นเคย 250 หรือเต็มที่ไปเลยอันนี้เราเต็มที่ได้260ผมก็ซัดเต็มนะครับอบ 15-20 นาทีทีนี้แป้งอันนี้ของเราเนี่ยมันสุกมาแล้วดังนั้นที่เราต้องแคร์คือสุกเนี่ยสุกมาระดับหนึ่งแล้วอาจจะไม่ได้สุกดีทั้งหมดแต่ว่า แน่นอนมันไม่ได้ดิบ เราอาจจะลดเวลาลงมานิดนึงผมอาจจะดูที่ประมาณ 10-15 นาทีนะครับเอาให้หน้าเราได้แต่ว่ามันมีสับปะรดเยอะดังนั้นน้ำมันเยอะมันอาจต้องใช้เวลานิดหนึ่งก็หมั่นดูแล้วกันนะครับ หลักๆที่เราจะดูนะคุณผู้ชมดูให้ชีสข้างบนเนี่ย เริ่มเหลืองเริ่มแบบออกดูแล้วกรอบอะสีน้ำตาลเข้มๆแล้วก็เอาออกมาเช็คได้ตอนนี้เข้าเตาอบครับ โอเคครับคุณผู้ชม15 นาทีผ่านไปเช็คพิซซ่ากันดีกว่า โอเค หน้าตาเป็นไงครับดูซะก่อน โอเค ดึงมันลงจานเสิร์ฟเลย ครับอันนี้หลบไปก่อน ผมจะตัดแบ่งเลย อันนี้ขนาด ค่อนเล็กกว่าถาดกลางปกตินิดนึงนะครับ จะดูเป็น พิซซ่าแป้งหนานุ่มถาดประมาณแบบก็ไม่เล็กอะแต่ว่าก็ไม่ถึงกับกลางซะทีเดียว แต่ผมว่าเดี๋ยวนี้ขนาดนี้นี่น่าจะเป็นขนาดกลางของตาม ร้านพิซซ่าที่เขาส่งตามบ้านกันนะโอเคครับคุณผู้ชมเสร็จแล้ว ผมเอาออริกาโน่โรยข้างบนนิดนึง ให้มัน มีกลิ่นของความเป็นอิตาเลียน คุณผู้ชมครับ Hawaiian Pizza แป้งหนานุ่มของผม เสร็จเรียบร้อยแล้วพร้อมรับประทาน